สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับแม่หมอ LadaTarot นะคะ วันนี้มี Pick a Deck มาให้เล่นกันค่ะ มาให้ทำนายทายใจกันนั่นเองนะคะ Pick a Deck ในหัวข้อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่คุณคบอยู่ในตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนะคะ ลองมาดูลองมาเล่นกัน วันนี้ก็ก่อนที่จะไป Pick a Deck กันนะคะ ก่อนที่จะไปเลือกกองไพ่กัน ก็จะขอบอกว่าสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงแบบมีค่าครูนะ แอดไลน์ ID Ladanat LADANAT ได้เลยนะคะ ติดต่อได้สอบถามได้นะคะ ค่าครูดูดวงก็ 199 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ดุนะ ใจดีนะคะ โอเค วันนี้มีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด3กองนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกองแรกนะคะ กองแรก สีเขียวนี่เลยค่ะ ไพ่ใบนี้สีเขียว New Vision นั่นเองนะคะ ไพ่สีเขียวใบนี้สำหรับ กองที่2 ไพ่สีเหลืองสวยงามเหลืองทองแบบนี้นะคะ ไพ่ Golden Wheel นั่นเองนะคะ สำหรับไพ่กองที่3น่ารักมากอันเนี้ย Unicorn Tarot นะคะ Unicorn Tarot นั่นเองนะคะสำหรับใครที่นะคะดูไม่ทันนะ ไปดูที่ต้นคลิปนะคะ เลือกและกดหยุดไว้ได้นะคะ กดหยุดไว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเลือกให้ดีๆ 3 กองว่าเราชอบกองไหนมากที่สุด สื่อจิตสื่อใจไปถึงเขาถึงคนรักของเราที่คบอยู่ในตอนนี้นะคะว่า เฮ้ยความสัมพันธ์ในอนาคตของเราทั้งคู่จะเป็นยังไงนะ อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะนะกองแรกสำหรับกองแรกเลย นะคะ อ่ะดูซิความสัมพันธ์ในอนาคตอะของคุณและเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไงนะ ต้องบอกว่าคุณและเขานะ บทจะดูแลกันได้เนี่ยก็ดูแลกันดีดีจริงๆเลยนะคะ ดูแลกันเอาใจใส่กันได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่บทที่จะร้ายใส่กันบทที่จะไม่ยอมเนี่ย ก็ไม่มีใครยอมใครเลยอะ นะคะ ต่างคนต่างแบบไม่ยอมนะเอาจริงๆเนี่ยถ้าโกรธกันนะสองคนนี้นะคะ คุณและเขาเนี่ย โกรธกันแทบจะไม่มีใครยอมง้อก่อนเลยด้วยซ้ำไปอะนะคะ คือประมาณว่าเธอต้องง้อฉันก่อนอะ ฉันไม่ง้ออะเธอต้องง้อฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันรอนะรอนะรอให้เธอมาง้อนะแต่ถ้าเธอไม่ง้ออะฉันก็จะยิ่งโกรธเลยมันประมาณนี้เลยอะนะคะ คุณและเขาแบบ ต่างคนต่างที่จะแบบ ไม่ค่อยยอมกันนะคะ แล้วก็อีกประเด็นสำคัญหนึ่งในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มักจะมีปัญหากันบ่อยๆเลยก็คือ ไม่มีเวลาให้ทำงานจนไม่มีเวลาให้ มีใครคนใดคนหนึ่งมักจะทำงานจนแบบ ไม่มีเวลาให้คนรักเลยอะนะ เกิดความน้อยอกน้อยใจนั่นเองนะคะ มีคนน้อยใจอะน้อยใจอยู่อะรู้บ้างหรือเปล่าล่ะมีคนน้อยใจด้วยนะคะ น้อยใจจนอะไร จนเครียดเลย โห8ดาบ10ดาบเลยทีเดียวนะ น้อยใจมากนะคะ ไม่ง้อก็พอตัวอยู่แล้ว ไม่ง้อก็จะยังทำใจไม่ได้อยู่แล้วอะยังจะไม่มีเวลาให้อีก ทำงานไม่มีเวลาให้ ไม่ง้อด้วย โอ้โห แล้วมันจะไม่เป็น8ดาบกับ10ดาบได้ยังไงคะนะ ได้ยังไง มันจะไม่เป็น8ดาบกับ10ดาบได้ยังไงนะคะ ในเมื่อแบบ รอแล้วรอเล่านะคะ แต่คุณและเขาอะ ทั้งคู่เลย ตัดกันไม่ขาดนะคะ มันน่าแปลกนะ ไม่ง้อ ไม่มีเวลาให้ ไม่อะไรทั้งสิ้น แต่ก็แบบ ตัดกันไม่ขาด ความรักความสัมพันธ์มั่นคงนะคะ ความรักความสัมพันธ์มั่นคง ตัดกันไม่ขาด ยังไงฉันก็ไม่ไปจากเธออะคนคนนี้จะไม่ไปจากเธอนั่นเองนะ โอเคเลยแบบ เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เฮ้ยอยู่ก็เศร้าอ่ะ ไปก็ไม่ได้ นะคะ กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง อะไรทำนองนี้หรือเปล่า นะคะ มันแบบ มันเศร้านะ มันทุกข์มากกว่าสุขนะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ มันทุกข์มากกว่าสุขนะคะ แต่ทำไมไม่ไปจากกัน ทำไมไม่ตัดกัน เพราะมันไม่ขาดนั่นเอง โชคชะตาเขากำหนดมาแล้ว ลิขิตมาแล้วให้เราสองคนจะต้องทุกข์อยู่อย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยทุกข์แต่ก็รักนะ ทุกข์แต่ก็ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะ เหมือนจะลงเอยนะคะ ด้วยการแต่งงาน ด้วยการอยู่ด้วยกัน ด้วยการแบบครองคู่ครองรักกันอย่างมีความสุข อ้าว ลงท้าย happy ending เฉยเลยนะคะ แต่ว่ากว่าจะผ่านความ happy ending มาได้นะคะ กว่าจะผ่านแบบ กว่าจะมาเจอความสุขอ่ะ ก็ต้องเจอมรสุม เจอความทุกข์กันมาพอตัวเลยนะ ความสัมพันธ์สำหรับไพ่กล่องที่1 คุณและคนรักของคุณนะคะ ความสัมพันธ์คุณและคนรักของคุณจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็คือไพ่กองที่1 ฝ่าฟันมรสุม จนกว่าจะไปเจอ ฟ้าใส นั่นเองนะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสวยงามเสมอนั่นเองนะคะ โอเค กองที่1ผ่านไปแล้วนะ ต่อไปกองที่2เลย นี่ Golden Wheel นี่นะคะ โอเค ใครเลือกกองนี้ไว้มาดูสิคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะ ใครเลือกกองนี้บ้าง มาดูซิเป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาของคุณและคนรักของคุณเนี่ยนะคะ มัน เต็มเปี่ยมไปด้วยความถูกต้อง เต็มเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรม ความรักของฉันต้องยุติธรรมเสมอ นั่นคืออะไรคะ คือไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งนะคะ จะงานยุ่งนะคะ หรือจะต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆในชีวิตแค่ไหน แต่เขาก็ไม่ลืมคนรักของเขาเลยนะ เขาแบบใส่ใจตลอดอะใส่ใจยังไงก็จะต้องแบบ รู้ว่าคนรักอะ คืออะไร แยกออก แยกถูกกันเองว่าเรื่องงานเป็นยังไง เรื่องความรักเป็นยังไง เรื่องครอบครัวเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคุณน่ะแยกออกนะ คุณและเขาอะแยกได้อะว่าอะไรสำคัญ อะไรควรจะวางไว้ตรงไหน อะไรควรจะมาแล้วปฏิบัติตัวยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือต่างคนต่างมีความรักให้กันนะ มีอะไรก็ แต่จะมีบางคนนะ ขี้งอนไป แต่ว่างอนก็คืองอนแบบ ไม่ต้องง้อหรอก เดี๋ยวฉันหายเองอะ งอนอะ ฉันงอนได้ ฉันก็หายเองได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ ดีนะคะ อย่างเงี้ยดีนะ โอเค แต่ว่า สำหรับคนที่แบบรู้ว่าเขางอนแล้วหายเองได้ ก็ไม่ควรจะปล่อยให้เขางอนอยู่บ่อยๆ หรืองอนเองหายเองบ่อยๆ มันไม่ดีนะคะ แบบเนี้ย มันก็เป็นความเบื่อหน่ายได้นะ มันเป็นความแบบสะสมกดดันในชีวิตได้นะ งอนเองหายเองไม่โอเคนะคะ สำหรับผู้หญิงนะ ไม่โอเค <laughs> นะคะ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยไม่รู้อย่างไรนะคะ ก็ อย่าให้เขางอนเองหายเองบ่อยๆ ต้องง้อบ้างนะคะ เอาใจบ้างนะ คุณสองคนเนี่ยนะคะ ความรักของคุณและเขาเนี่ย นอกจากแค่ความขี้งอนข้อเสียแค่นั้นเอง ความขี้งอน แล้วก็ยังมีความหึงหวง ชอบหึงหวง เพราะอะไร เพราะรักมากนั่นเอง รักมากก็หึงหวงมากนะคะ ไม่ได้เลยอะ ใครเข้าใกล้แฟนหน่อยไม่ได้เลยหึงมากอะ ลดลงสักนิดนึง แต่ก็ดีนะ บางคนก็รู้สึกว่า เอ้ย ก็ดีอะ ชอบให้แฟนหึงอะ มันรู้สึกแบบมีคุณค่าดี นะคะ อันนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะ แล้วคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะ นอกจากอยู่ด้วยกันแล้วแบบ เขาเรียกว่ามีแต่ความสุขแล้วอะ มีแต่ความถูกต้องยุติธรรมแล้ว เอ้ย คุณยังอยู่ด้วยกันด้วย เขาเรียกว่าด้วยความเกื้อหนุนอุปถัมภ์ดวงค้ำชูดวงต่อกันด้วยนะ เช่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินน่ะ ทำมาหากินหรือแม้กระทั่งเดินไปไหนไปหยิบลอตเตอรี่มาสักใบสักคู่นึงอ่ะ เฮ้ยถูกหวยอ่ะ คือแบบ อยู่ด้วยกันแล้ว เกื้อหนุนนะคะ มันเกื้อหนุนกันอ่ะ มันจุนเจือกันได้ดีมากๆเลยอ่ะ โดยเฉพาะในเรื่องโชคลาภนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ชวนกันซื้อหวยหรือซื้อลอตเตอรี่กันจนไม่ได้เป็นอันทำมาหากินนะคะ <laughs> อันนี้ก็ต้องบอกว่านิดนึงนะ ก็ต้อง เขาเรียกว่าพอประมาณหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะคะ ก็เรียกง่ายๆว่ามีดวงเกื้อหนุนอุปถัมภ์กันนั่นเองอะนะ อ่ะ ไหนดูซิ โอ้ คุณสองคนเนี่ยนะคะ นอกจากที่จะ ดีอะคนเลือกกองนี้ดีมากๆเลย นอกจากที่จะแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมามันดีแล้วมันยังแบบคุณคะ คู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่วาสนานะคะ คู่อำนาจคู่บารมีนะคะ คู่โชคคู่ลาภคู่โชคดีมีชัย โอ้ยทุกอย่างเลยคุณขาคุณขามันโอเคมากๆเลยอะนะคะ เรียกง่ายๆว่าคุณสองคนอะ เป็นเนื้อคู่กันเลยก็ว่าได้เลยนะ ไม่อยากใช้คำนี้เลยอะ เรียกว่าตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม นั่นเองดีกว่านะ ใช่เลยนะคะ คนเลือกกองเนี้ยเหมือนเป็นเนื้อคู่กันเป็นพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสอะไรกันก็แล้วแต่อะ ใช่เลยค่ะ กองนี้โอเคมากเลยอะ ดีมากเลยนะคะ อิจฉาเลย ต่อไปโอเคพอละกองที่2พอละเขามีความสุขพอละนะคะกองที่3บ้างต่อไป Unicorn Tarot ว้าวใครชอบบ้างไพ่ Unicorn Tarot นะคะ แม่หมอชอบนะ1โอเค น่ารักอะค่ะมันฟรุ้งฟริ้งอะมันฟรุ้งฟริ้งดีอะนะคะโอเคมา ไพ่กองที่3ค่ะนะใครเลือกกองที่3เอาไว้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตมาดูสิคะเป็นยังไง มา ไพ่น่ารักไม่ไหวเลยนะคะไพ่น่ารักมากนะ โอเค คนที่ได้กองเนี้ย คุณรู้ไหม คุณรักกันนะคุณรักกันมากเลยแต่มีหลายๆครั้งอะ ที่คุณเนี่ยมักจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับความรักของคุณในครั้งเนี้ยแล้วก็มักจะปฏิเสธมักจะแบบปฏิเสธว่า นี่เรารักกันหรือเปล่าเราไม่ได้รักกันหรอกหรืออะไรทำนองเนี้ยนะคะมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกแบบ มันเหนื่อยนะกับการที่เหมือนเราอะเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าให้เขาอะเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าทำอะไรให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวอะเหมือนเราไม่ได้ไม่ค่อยได้รับความรักอะไรกลับมาเหมือนแบบว่า เฮ้ยฉันรักเธออยู่คนเดียวแต่เธอไม่รักฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยทั้งๆที่ทั้งคู่อะจริงๆแล้วรักกันนะมีความห่วงใยนะมีความพยายามด้วยนะคะมีความแบกกระเตงกันไปอะคือไม่ยอมปล่อยมือกันอะนะคะยังไงก็จะต้องเดินไปด้วยกันให้ได้อะทั้งๆที่หลายๆครั้งอะก็รู้สึกตัดสินใจอะ อยากจะตัดสินใจว่า พอแล้วมั้ง จบดีกว่าไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ ไปไม่ได้เนาะไปไม่ได้เลยนะคะ นะ ว้าว คุณทั้งคู่อ่ะ เนี่ยเช่นเดียวกันคุณทั้งคู่เลยนะคะ มีคำพูดเชื่อเฉือนกันด้วยวาจาต่างๆนะคะคำพูดคำจาวาจาต่างๆแบบ บางทีมันไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันดูแย่ใส่กันมากๆเลยมันดูแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบพูดกับฉันอย่างนี้อ่ะทำไมพูดกับฉันอย่างนี้คือไม่ได้รักกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นทำนองนี้เลยโอ้อารมณ์ผิดกับกองที่2เมื่อสักครู่เลยนะคะเนี่ยอ่ะโอเคแบบ มัน แต่จริงๆแล้วคุณรักกันมากนะแล้วก็คนที่ได้กองนี้มักจะเป็นคนที่นะคะอยู่ไกลกันนะเป็นคนที่แบบ มักจะอยู่กันทางไกลอะรักทางไกลนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องใช้ความอดทนอะใช้ความพยายามมากๆในความรัก ครั้งเนี้ย มากๆเลยอะโอ้เอาใจช่วยอะจริงๆเลยนะคะแล้วก็มักจะมีเรื่องงานอะ เป็นอุปสรรคในความรักด้วยมีเรื่องงานเข้ามาด้วยงานต่างๆแบบมันยุ่งมันแบบคือ มีการเห็น มีเห็นเรื่องความสำคัญในเรื่องของงานอะมาก่อน อย่างอื่นเลยนะคะมาก่อนความรักอีกประมาณนั้นอะคือเอาง่ายๆนะบางคนนะพูดตรงๆเลยนะ คุณอาจจะคิดว่า รักกินไม่ได้อะ ถ้าขาดงานอะ มันจะขาดใจ ขาดความรักมันยังไม่ขาดใจไง ถ้าขาดงานก็ขาดเงินแล้วก็ขาดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำนองนั้นอะทีเนี้ยแต่คุณสองคนน่ะบอกเลยว่าคุณรักกันนะ มีความรักให้กันเลยแต่ว่าก็คือขาดความเข้าใจกันนั่นเองนะคะขาดคำพูดที่เข้าใจกันคุณไม่ค่อยได้พูดจาไม่ดีหรือว่าเขาเรียกว่าไม่ได้แบบ คำพูดคำจาคุณไม่ได้แบบทำให้ต้องตัดกันหรือขาดกันหรอกแต่ในคำพูดบางคำพูดอะมันทำให้คนที่คุณรักอะมันเสียใจไง ฟังแล้วแบบเหมือนเราไม่มีค่าเลยอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นเลยอะนะ นะคะแต่จริงๆเนี่ยเสียดายนะคุณที่เลือกกองที่3เนี่ยคือรักกันมากนะคะมีความรักให้กันมีความห่วงใยมีความปรารถนาดีให้กัน แต่ เขาเรียกว่าไม่เห็นคุณค่านั่นเองเนาะแต่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของความรักไม่ใช่ไม่เห็นคุณค่าความรักในครั้งนี้นะไม่ใช่แบบไม่รักไม่เห็นคุณค่านะแต่หมายถึงว่า หันกลับมามองกันและกันน้อยเกินไปหน่อยนะคะเหมือนกับว่าเอาแต่ความสำคัญของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งที่ฉันเห็นว่าสำคัญมากกว่าเธอมากกว่าอาจจะไม่ใช่บุคคลที่3นะไม่ใช่มือที่3หรืออะไรหรอกแต่ว่าเช่นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญกว่าความรักไง แต่ในเมื่อคุณคิดจะรักหรือคิดจะคบกันแล้วอ่ะมันก็ต้องเล็งเห็นความสัมพันธ์ความสำคัญนะต่างๆมันก็ต้องไปพร้อมๆกันนะคะเหมือนกับบางคนเนี่ยมีความรักนะความรักดีโอ้ดีเลยมีกำลังใจในการทำงานนะมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆแต่บางคนความรัก ไม่ดีความรักแย่ คุณเอ๋ยหมดกำลังใจเลยนะคะคุณขาหมดกำลังใจหมดแรงหมดพลังในการดำเนินงานต่อคิดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันหมดเลยนะมันไม่มีเหลือเลยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองที่3ก็แล้วกันนะคะยังไงก็รักกันก็ดูแลความสัมพันธ์และความสำคัญกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่า ไหนๆก็รักกันแล้วอะมีความรักให้กันไม่ได้เกลียดกันสักหน่อยนะคะแต่ว่าก็คือ ให้ความรักมันยังคงอยู่ได้ ร่วมกับทุกอย่างนะคะร่วมกับทุกๆสิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักให้มันมาด้วยกันมาคู่กันนั่นเองนะคะโอเควันนี้หมดแล้วจบแล้ว Pick a Deck นะคะไพ่3กองนะคะทำนายทายใจนะคะวันนี้หมดแล้วจบลงแล้ว ก็เดี๋ยวรอบหน้านะคะคราวหน้าจะมีอะไรมาให้ดูให้ชมกันต่อนะคะให้เล่นกันต่อก็คอยติดตามให้ดีก็แล้วกันนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ @Line ID Ladanat LADANAT นะคะหรือว่าจะไปติดตามช่องทางต่างๆได้เลยนะคะเพจดูดวงส่วนตัวนะคะเพจดูดวงทางโทรศัพท์ by LadaTarot ในแฟนเพจ Facebook นั่นเองนะคะติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะก็มีข่าวสารสาระอะไรดีๆมาบอกกันอยู่เรื่อยไปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูดูดวงสำหรับวันนี้ก็แล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะแล้วก็ปลอดภัยปราศจากโรคภัยโควิด -19 อย่าได้มากล้ำกายและเบียดเบียนด้วยเธอสาธุนะคะแล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากการใครจะไปฉีดวัคซีนนะก็ขอให้ปลอดภัยขอให้ผลข้างเคียงน้อยที่สุดเลยนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะเราจะผ่านช่วงเวลาที่แย่ที่สุดเนี้ยไปด้วยกันเลยนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้ค่ะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะคะ